นึกว่าสิบ่รอด ว้าย พี่น้องเอ้ย รอดอยู่รอดอยู่ เลิศสะแมนแตน พี่น้องเอ้ย มันคักซะ อันนี้เป็นหมูสับด้วยนี่ใส่หมูสับพร้อม ใส่ทุกอย่างที่มีในตู้เย็นน่ะ แบบผัก เพราะว่าเป็นหนังกลางแปลง มาถึงกัน ต้นหัวหน่อยมา ระวังขาหักด้วยหัวสูงสูง มามา จะสูบเส้นให้เบิ่งอีกบ่ คำเตือน ใจไม่ถึงห้ามทำตาม เลิกสนุกกัน เลิศ เคยกินบ้าน ยำวุ้นเส้น กินกับ อันนี้ไหม ผักสะระแหน่เลย ผักสะระแหน่มันต้องกินกับลาบงัวลาบหมูเห็นปะ กินกับยำวุ้นเส้นเนาะโอ้ยแซ่บ แซ่บอีหลี การกินแข็งนี่ไปปักช่วงนี้ปักนั่นก็ขึ้น เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ ปักนั่นก็ขึ้นพี่น้องเอ้ย แซ่บ กุ้ง ตัวบักอย่างใหญ่เลย แซ่บ กินข้าวบักพริก เผ็ดทะเลบันเนาะ ฉันยังบักพริกอ่ะ โอ้ จะบึง บักพริก กับปลาหมึกแซ่บ ท่านครับบอกมึงจะฮือหาพ่อหาแม่จัง แซ่บเนาะ รู้แล้วเนาะ บ่เสียมากินสิล่ะสิน้ำกัน น้ำแข็งน้ำแข็งการันตี confirm น้ำเส้น น้ำเส้นทะเล มีสกอรักมีกุ้งมีปลาหมึก มีเบคอนหมูมีหมูสามชั้นโอ้ยหมูสามชั้น หมูสับ ลืมมาแล้วเท่าหน้าเท่าหลังนู่นน่ะ น้อยคนน่ะ ห้าจากหลัง ย่ำเลยกับย่ำนั่นเลย นี่ก็ของทางมัน เป็นทางเดียวกูก็บอกว่าอย่างงามเด้หยิบของทางห้าจากหลังมันก็เหม็นเลย ถ้าซื้อลอตเตอรี่น่ะนะซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยน่ะ ซื้อตัวหนึ่งออกตัวหนึ่งลุยปิดลุยแปดลุยปิดลุยแปดอยู่นั่นแหละซื้อมาเป็นปีกันลุยปิดลุยแปดอยู่นั่นแหละ เป็นตาหนายเว้ยผัดตั้งสิบิดเขาตามซะมันคือแม่นเนาะ หาแดกดากมันนี่ หูบอกว่ามันแสบ มันแสบได้นี่ ซื้อหวยนี่นะว่าถืองวดใดงวดใดก็ว่าถือจักเทียก็จังมันสิออกนี่ฉันว่าซื้อก็โอ๊ยก็จะมันสิออกนี่ ฉันซื้อก็บ่ออก งวดใดกับงวดนั่นเพราะว่ากินอดีตจะตาดี ดี มันรอด แสบตาผมได้บัดนี้ หูก็อื้อแบบนี้ หูอื้อแบบ เฮ้ย แสบทั้งตาหูก็อื้อเผ็ด เป็นตาหนาย เอามันคักขัก แซ่บ เลือดสมกัน อ๋อ เห็นเบิ้งหมูเบคอน ไอ้ยำเส้นใส่หมูเบคอนเนอะ แซ่บหมูเบคอนสดไหม ไม่อยากผัก แซ่บเดี๋ยวถ้ามันใหญ่ แค้นซะแล้วบัดนี้ มันจะจื้อ มันสิตายคาพระเข่าแล้วบ่แค้น เนาะ โอ้ยแค้นพี่น้องเอ้ยกินน้ำลองลงก่อน